ครับ สวัสดีครับ รองเท้ามาเพียบเลยครับตอนนี้ว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดู3กระสอบสำหรับช่วงบ่ายของวันนี้คือวันพฤหัสนะครับผม ก็อาจจะลงคลิปให้คืนนี้เลยหรือว่าเป็นเช้าวันศุกร์นะครับผมรองเท้ามันเยอะมากครับ
สวัสดีค่ะ
ก็รูปแบบก็ยังเดิมๆนะครับ เน้นเป็น ไนกี้ Adidas มาเลือกเอาเองได้นะครับร้านเรา แล้วก็ให้พี่น้ำเปิดไปเรื่อย
ต่างจังหวัดก็เลือกได้ค่ะเลือกทางไลน์เลย
ต่างจังหวัดก็เป็นเพื่อนกันทางไลน์วิดีโอคอลแล้วก็ได้นะครับ เลือกทีละคู่เหมือนกันนะครับ แค่เป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วเปิดวิดีโอเลือกทีละคู่ตัวต่อตัวพี่น้ำได้เลย ใครอยากจะมาเองก็ได้นะครับ อยู่ศาลายานะครับผม
พิกัดศาลายานครปฐม
พิกัดศาลายานะครับ ตั้งชื่อร้านรองเท้าพี่ชัชพี่น้ำได้เลยนะครับ Google Map ขึ้น แล้วก็หรือจะตั้งโดยตรงหมู่บ้าน Diamond View ก็ได้นะครับผม
โยนไปไหนอะ
โยนขึ้นมาตรงนี้ครับ โยนมาตรงข้างหน้าก็ได้ ก็จะเปิดให้ดู3กระสอบนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงที่แบบว่า ติดงานเยอะนะครับ ลูกค้าเยอะแล้วก็
ลอตโต้ค่ะ
ลูกค้ามาเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เราก็พยายามว่าจะถ่ายดู ตอนรองเท้าเยอะๆแล้วกัน
เอสนาวีค่ะ
ลูกค้าเก่าก็จะมาได้มาปกตินะครับ ลูกค้าเก่าก็รู้อยู่แล้วนัด แล้วก็เข้ามาได้เลยเสาร์อาทิตย์ปิดนะครับ
อาดิดาส
เปิดจันทร์ถึงศุกร์ นะครับผม
อ่ะแวนค่ะ
แวนก็มีหลุดมานะครับ แต่ใครยาวแวนเวิร์ดล้วนมันจะไม่มีเราจะบอกไม่มี
ชูเพน ใช่ถ้าพี่มีเวิร์ดแวนไหมเราก็จะบอกไม่มีเพราะมันมีแค่คู่สองคู่
เพราะว่ามันมีน้อยคู่สองคู่เราก็ไม่ได้นับเพราะเราขายส่งไม่ได้ขายปลีกถ้าขายปลีกเราก็บอกว่ามีเราก็หาให้ได้
ไนกี้
แต่ถ้าใครอยากจะซื้อปลีกนะครับ ก็คู่200ค่าส่งต่างหากนะครับ ค่าส่งประมาณ 5-60ก็จริงๆก็ 200 บาทอ่ะ
หมายถึงซื้อไปใส่เองอ่ะ ไม่ได้ซื้อไปขาย
เราก็บอกเบอร์มาแล้วก็วิดีโอคอลเลือกเอาก็ได้นะครับผม
ไนกี้ค่ะ
เป็นวันธรรมดานะครับเสาร์อาทิตย์ปิดไม่มีของนะครับ ของหมดแล้วนะครับ
ไนกี้นะคะ อาดิดาส
เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Nike Adidas นะครับผม
อันนี้เป็นไซส์ผู้ชายหมดเลยไซส์ใหญ่หมดเลย
ใครหายี่ห้ออื่นเป็นหลักผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่ Nike Adidas นะครับ ร้านผมมีแต่ Nike Adidas นะครับ เป็นหลักนะ เป็นหลักไม่ใช่Alexander ก็มีนะครับ Alexander McQueen นะครับ ที่คู่ละเป็นพันๆหมื่นๆนะครับพอมาอยู่ที่เราเราส่งแค่150นะครับ
คอนเวิร์ส
ของแท้นะครับ เพราะว่า มันเราไม่ค่อยรู้จักกัน เป็นกลุ่มน้อยอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีราคา จริงๆรองเท้ามือสองอะ
ไนกี้
มันจะมีราคาสำหรับคนที่ชอบเล่น แล้วก็จะมี
โปรสปิด
ราคาสำหรับคนขายได้กำไรก็คือคนที่ขายราคากลางๆแต่ขายจำนวนเยอะ แต่คนที่จับราคาขายก็คือการจับเป็นบางคู่ขายมันจะต่างกันนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ43 44นะครับ ยี่ห้อนี้ไม่ดัง ไม่ดังเลย ตัวนี้เป็นของจีน แต่ว่ารูปทรงมัน ไปก่อนไนกี้ Adidas เนี่ยคือการขาย โยนไปก่อนโยนไปก่อน โอ้โห
จะดูไซส์เห็นมันใหญ่
แหกดูอยู่ได้
ผู้ใหญ่ไง
กล้องมันเดินอยู่เนี่ย
อ่ะ Converse
ใน Converse พี่น้ำไม่แหกดูนะมันทำให้กล้องเวลาเราเดินดูไม่รู้เรื่องนะครับ ผมไม่ได้ครับเป็นเจ้าของร้านผมจะต้องโบยเป็นของธรรมดา
โรสเปก อันนี้เปิดส้นนะ
ขำๆเอาละครับในเปิดส้นเป็นของชูเพนนะครับชูเพนก็ยี่ห้อรองนะแต่ว่าคนลูกค้าที่เคยขายรองเท้ามาก่อนแล้วมีประสบการณ์มาก่อน
ไนกี้ค่ะ
เขาเอาหมดเลย พูดง่ายๆก็คือทรงมันสวย
เวิลครับ
บางคู่อ่ะไม่ต้องไปเน้นยี่ห้อหรอกเป็นยี่ห้อนอกอยู่แล้วแต่เน้นรูปแบบไป รูปแบบมันสวยเอาไปก่อน คืออีกคู่หนึ่งสวยอีกคู่หนึ่งไม่สวยเงี้ยอีกคู่หนึ่งไม่สวยแต่เป็นยี่ห้อไนกี้อาดิดาสกับอีกคู่หนึ่งสวยยี่ห้อ กองแก๊งก็ได้ แต่ผมแล้วผมไปซื้อรองเท้าผมก็เลือกคู่ที่สวยนะก็คือกองแก๊ง
ไม่อะที่มันใส่สบายฮะ
ใช่
ไนกี้ค่ะ ฮิรัน โรเซนโต ฮิรันเนี่ยเขาจะเป็นรองเท้าที่มันแบบเบาๆอ่ะ นิ่มๆ New Balance ค่ะ
อ๋อตัวนั้นน้ำมาดันทรงเนี่ยใช่ไหมกองนะ จะมีกองข้างๆนะครับตรงนี้จะเยอะมากนะครับก็นั้นก็เป็นไนกี้อาดิดาสพวกนี้แหละครับ ก็เป็นทรงกีฬามั่งใส่เที่ยวมั่งเยอะแยะมากมายนะครับร้านเราเป็นขายส่งเพราะฉะนั้นก็มาเลือกเอาเองที่ตัวเองจะไปขายนะครับ
ซูเปอร์กา
ส่ง50คู่ขึ้นไปขึ้นหน้าจอทีวีแล้วนะครับจอโทรศัพท์แล้วนะ50คู่ขึ้นไปนะครับคุณจะสั่ง52 53 65 75อะไรได้หมดเพียงแต่ว่าขั้นต่ำมันคือ50คู่ถึงจะส่ง150นะครับ10คู่20คู่ก็ไม่ค่อยได้ขายนะครับจะขายเป็นราคาขายปกติไม่ค่อยมีใครมาเอาอยู่แล้ว มันน้อยมากนะครับผม สำหรับใครที่มาคัดแล้วมือใหม่อ่ะมาแล้วไม่ถูกใจไม่เอาผมไม่ได้ว่านะครับเพราะยังไงมันต้องมาดู ใครจะวิดีโอคอลไม่ถูกใจผมก็ไม่ได้ว่าแต่ส่วนมากจะถูกใจอ่ะผมหยิบให้ดูทีละคู่การวิดีโอคอลมันค่อนข้างชัดเจน แล้วแต่คนแล้วแต่อยากจะมาก็ได้ถ้าอยู่ไกล
ชูเพนค่ะ
แต่จริงๆก็อยากให้มาคัดเองแหละ ใช่ป่ะเราไม่ต้องเหนื่อยมาก
มีลูกค้าแบบว่าเขาไม่คัดก็มีให้เราจัดไปให้อ่ะ
อันนั้นเราจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเราจะไปไม่ถูกใจเขาอะ
ใช่ คือ
คือก็สั่งที100คู่100คู่เงี้ยมันไม่ถูกใจเขาทุกคู่อะเชื่อผมดิ
สวยในสายตาแต่ละคนมันไม่เหมือน
ผมก็ไม่ค่อยกล้าขัดเท่าไหร่แต่มันเรามองสวยแต่เขามองไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นปัญหาการขัดเคืองแล้ว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคุณเลือกเองเลยเชื่อผม
เราอยากให้เลือกเองทุกคนน่ะ
ใช่
อาดิดาสค่ะ อ่ะ ตัวนี้คือทรงเรียว ขายดีมากเลยนะ สีขาวทรงเรียวแบบนี้ขายดีเลย ไนกี้ 150 บาทนะคะทุกคน ส่งแค่คู่ละ150
ส่งถูกนะครับ เกรดผมนี่ไปหาดู อื่นๆมึนๆไปเดินโรงเกลือนี่180 190นะครับผมแต่ก่อนผมอยู่โรงเกลือนะตอนนี้ผมอยู่แค่ศาลายานะครับ230นะครับอย่างไอ้ไนกี้ที่พี่น้ำโยนมาไนกี้ตัวเนี้ย
230 Air Force
Air Force นะครับ ตัวนี้ก็ล่อไป200กว่าแล้วครับส่งผมส่งให้150อ่ะ แต่ขายได้จำนวนครับพออยู่พอได้นะครับ คือขายจำนวนนะครับแต่ว่าการส่งมันขายจำนวนและกำไรน้อยๆอยู่แล้ว
Adidas
คือให้พออยู่ได้ ให้พอ balance น่ะ คือถ้าขายส่งแล้วขาดทุนก็ไม่รู้จะขายทำไม ถ้า <laughs> ขายปลีกแล้วขาดทุนก็จะไปขายมัน อะไรอย่างเงี้ย
ไนกี้
ในช่วงเศรษฐกิจนี้มันไม่ตุมตามหรอกครับ
แล้วก็ไนกี้นะคะ
มาแล้วนะครับของเข้านะครับร้านผมเข้าแต่ไนกี้ อดิดาสเป็นหลัก ส่วนคุณจะเลือกแบบไหน ลูกค้ามาเลือกเอาเอง
Discovery ค่ะ Discovery เขาจะเป็นทรงอ้วน ไนกี้ อันนี้คือไซส์ใหญ่ล้วนเลยนะ นี่คือไซส์
ไซส์ผู้ชายนะครับไม่ไอใหญ่ของผมนี่ใช่45 46มันไม่มีนะ คือมันมีอะแต่ว่าเราก็จะบอกไม่มีมันมี5คู่10คู่ในรองเท้า500คู่300คู่อย่างเงี้ยมี5คู่10 คู่เราจะบอกไม่มีเข้าใจกันก่อนแต่ถ้าเบอร์มาตรฐานทั่วไปก็คือมีอยู่แล้ว40
Adidas Nike
41 42 43นะครับมาตรฐานในพวกนี้มีอยู่แล้ว37 38 อะไรเงี้ยมีอยู่แล้ว39
แวร์
40 41 42 43นี่คือมาตรฐานถ้าเล็กมากไปก็จะเป็น36 35เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมน้อยมากแล้วก็จะ เบอร์ใหญ่ประมาณ44 45 46 44ยังพอมี 45 46ไม่น่ามีนะ
ASICS
ไม่มีคืออาจจะมีเป็นบางคู่แต่ว่าเราบอกว่าไม่มีไปก่อน
เอเซนเต้ค่ะ
ส่วนรองเท้าผู้หญิงนะมันเบอร์เล็กนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับเบอร์เล็กของเรานี่เป็นพวกอเล็กซานเดอร์ เป็นงานคัดอย่างดีลาคอสอะไรอย่างนี้เลยนะไอดาสกาเซลอะไรอย่างเงี้ย บทเล็กอย่างนี้เลยนะ
ไนกี้ค่ะ
ไม่ใช่เล็กจับฉ่ายนะครับเล็กจับฉ่ายก็คือ เล็กเล็กทั่วไป <laughs> ผมบอกไม่ถูกอ่ะผมบอกไม่ถูกแล้วกันเอาเป็นว่าในกลุ่มผมเนี่ยคัดหมดอ่ะ
วีลาโด
จะเป็นคู่เล็กคู่อะไรคัดผมขายส่งราคาเดียว150ใครเอาเล็กเอาใหญ่มาเลือกเองแล้ว มันชัดเจน
ไนกี้ค่ะ แล้วก็ไนกี้40ขึ้นเลย40 41 42 43นะไนกี้ค่ะ ไนกี้ แล้วก็ไนกี้ พวกนี้จะเป็นรองเท้ากีฬา ก็เปิดให้ดู3กระสอบเหมือนเดิม100กว่าคู่ประมาณนี้ให้ดูรูปแบบเฉย ต่างจังหวัดอะวิดีโอคอลเลือกทางไลน์ได้เลย ร้านจะเปิดทุกวันธรรมดา ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาคัดได้เลยนะคะ โทรมานัดก่อน แวนค่ะ ไนกี้ ไนกี้นะคะ ลาคอส รีบอก
ของเข้าแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายเข้าทุกวันเลยแหละแต่ว่า บางทีเราไม่ได้เปิดกล้องเพราะช่วงนี้เพราะว่ามันบอกไปแล้วนะว่าลูกค้ามันเยอะ
ชูเพชร
เราเปิดกล้องแล้วมัน ไม่ทันก็เลยไม่ได้เปิดถ่ายลงคลิปครับแต่นี่พยายามจะลงให้ได้ทุกอาทิตย์นะอย่างน้อยหนึ่งคลิปก่อน
พูม่า
เพราะมีลูกค้ามาทุกวันเลย ตัดวิดีโอคอลทุกบ่ายทุกมืดเลย
คอนเวิร์ต
มันเป็นช่วงขายของนะครับช่วงนี้ถึงเดือน นู่นนะถึงเดือนกรกฎามิถุนากรกฎานู่นนะครับ
ยันหน้าฝน คอนเวิร์ตค่ะ
ตลาดฝนมันจะตกอีกทีหนึ่งไงภาคกลางบ้านเรา เนี่ยอีก 5-6 เดือนเนี่ย
คอนเวิร์ต ฟิล่า ไนกี้ ไนกี้ค่ะ แล้วก็ไนกี้ ไนกี้ หัวกวางค่ะ อัมบูโร แล้วก็ดิเซนเต้ สมอคว่ำ ไนกี้แอร์แม็ก แล้วก็แอร์แม็ก อาดิดาสค่ะ ไนกี้ ไนกี้ อ่ะ แคป อุ้ยตัวนี้ใหญ่มาก ใส่วิ่งนะ แล้วก็รีบอก คอนเวิร์ตค่ะ
ครับ
ช่างภาพ ช่างภาพเก็บภาพ แล้วก็ไนกี้ค่ะ เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วนะ สนใจก็โทรได้นะคะ
โทรได้เลยนะครับผม ถ้าทักไลน์ประโยคนึงแล้วมาตอบอีก
แล้วก็ Adidas
ทักไลน์ทิ้งไว้ตอนเช้าแล้วพอเราตอบไปแล้วมาตอบอีกทีตอนบ่ายแล้วมาตอบอีกทีตอนเย็นอย่าทักมานะครับเบอร์โทรตรงโทรตรงมาเลย
หัวกว้างค่ะ โอเค ก็ตามนี้แหละทุกคน เบอร์โทรอยู่หน้าจอแล้วนะ รองเท้ามือสองพี่ชัชพี่น้ำนะคะ ใครสนใจก็โทรได้เลย
นะครับผมสนใจโทรได้เลย
อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาคัดได้ถึงที่
มาคัดได้ถึงที่นะครับผมเดี๋ยวพยายามจะลงรีวิวและถ่ายคลิปอะไรให้ดูอีก
ถ้าต่างจังหวัด
ก็บ่ายพยายามจะเริ่มแล้วหยุดไปสัก2 เดือนแล้วเพราะว่า มันติดธุระสำคัญนะครับ ติดแล้วลูกค้าจัดเลยก็เลยไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่โอเคละเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายดูเรื่อยๆแล้วก็จะอธิบายเรื่องรองเท้ามือสองแล้วก็ถ่ายคลิป แนะนำสินค้าอะไรกลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายทุเรียนด้วยอะไรเงี้ยว่าจะเป็นยังไงที่ทุกคนชอบ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ